โรงเรียนบ้านหนองตะเคียนบอน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระแก้วเขตสอง นำโดย นายมารุตสาริกาพงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองตะเคียนบอน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หกสิบ คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน เก้า คน วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านหนองตะเคียนบอน พัฒนาการเรียนการสอนโดยใช้เทคโนโลยีให้ผู้เรียนมีคุณภาพ เป็นคนเก่ง คนดี มีความสุข มีมารยาทที่ดี เน้นทักษะการอ่าน การเขียน สร้างบรรยากาศในสถานศึกษาให้ร่มรื่น สวยงาม การดำเนินงานที่ผ่านมาของโรงเรียนบ้านหนองตะเคียนบอน จากการวิเคราะห์ปัจจัยภายในและภายนอกสถานศึกษาที่ส่งผลต่อการจัดการศึกษา โรงเรียนบ้านหนองตะเคียนบอน ได้ขับเคลื่อนการบริหารโรงเรียนขนาดเล็กได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนี้ การบริหารด้านวิชาการ การบริหารจัดการเรียนการสอนใช้รูปแบบการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนด้านต่างๆ ดังนี้ กิจกรรมอ่านคล่องเขียนคล่อง สอนซ่อมเสริม ติวเข้มพิชิต อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านหนองตะเคียนบอน ยังได้ดำเนินงานตามนโยบาย เรียนดีมีความสุข ของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ จัดการเรียนการสอนให้ผู้เรียนปฏิบัติจริง เพื่อสร้างกระบวนการคิดวิเคราะห์ และนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน โครงการและกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา มีดังนี้ โครงการค่ายคุณธรรม โครงการส่งเสริมประชาธิปไตย กิจกรรมฝึกทักษะอาชีพ กิจกรรมจิตอาสาเพื่อสาธารณประโยชน์ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี จากผลการดำเนินการดังกล่าว ส่งผลให้โรงเรียนบ้านหนองตะเคียนบอน มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในภาพรวม โรงเรียนมีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ร้อยละ สองจุดสองแปด มีระดับคุณภาพทั้งสองด้านในระดับดีมาก ผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานระดับชาติ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่าในภาพรวมทั้งสองด้าน โรงเรียนมีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ มีคุณภาพทั้งสองด้านในระดับดี ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คะแนนเฉลี่ยรวมของทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ โรงเรียนบ้านหนองตะเคียนบอน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระแก้วเขตสอง ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ขอขอบพระคุณค่ะ